เก็บหัวแม่งเลย
Fire in the hole! Fire in the hole!
อยู่ในห้องเคาน์เตอร์ตัวหนึ่ง
Fire in the hole!
เอาเฮ้ยแล้วหลังมาหลังมา เอ้าเอาดิ
โอ้โหดูดิเออวางเลยพี่มันเออวางเลยพี่เคเลย
หลังมา วางมาบอกดีนะ
พี่
Bomb has been planted.
โอ้โห
โอ้ข้างล่างสองตัว
ลองด้วยพี่พี่ม่อนข้างล่างสองตัวเลยนะ ขึ้นมาห้องไม้อ่ะ
ขึ้นเข้ามาละไปละ เคเคกูละ เอา โอ้
กูไม่ลังเลอ่ะ
Bomb defused. Win.
มันมันบอกยังไงเพื่อนกูชนะ
ไปเถอะไปเถอะโอ้ยไม่ไหวแล้ว
ดีไป ดีไป